ฮารูนะครับฮารูนพรอพเพอร์ตี้นะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูที่ดินแปลงสวยๆแปลงหนึ่งนะครับอยู่บนถนนรามคำแหงนะครับที่ดินแปลงนี้อยู่ในซอยรามคำแหงหนึ่งร้อยสิบสองทับหนึ่งนะครับปากซอยมีสถานีรถไฟฟ้าแบบนี้เลยนะครับสถานีสัมมากรนะครับติดกับหมู่บ้านสัมมากรนะครับที่ดินของเราอยู่ในซอยนี้นะครับเข้ามาประมาณสักยี่สิบเมตรนะครับสักยี่สิบเมตรก็จะเจอที่ดินของเราแล้วนะครับเนื้อที่ สี่ร้อยยี่สิบแปด ตารางวาสวยมากๆที่ดินแปลงนี้นะเหมาะที่จะทำออฟฟิศทำสำนักงานนะครับเพราะว่าที่นี่ติดสถานีรถไฟฟ้านะครับหรือจะทำเป็น service apartment อพาร์ตเมนต์ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับที่ดินแปลงนี้ สี่ร้อยยี่สิบแปด ตารางวานะครับขายตารางวาละ หนึ่งแสนหกหมื่น บาทติดสถานีรถไฟฟ้าสัมมากรนะครับเดินเข้ามาประมาณ ไม่กี่ก้าวก็ถึงที่แล้วนะครับที่ดินแปลงนี้สวยมากนะใครที่สนใจที่ดินแปลงนี้นะครับสามารถที่จะติดต่อหาผมได้โดยตรงนะฮะ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ แปด หก แปด หนึ่ง เก้า คิดจะซื้อคิดจะขายที่ดินคิดถึงฮารูน พรอพเพอร์ตี้นะครับ